เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยตอนนี้เราก็อยู่กับ FWC ใน Minecraft เอาชีวิตรอดนะวันนี้เราก็จะมา เฮ้ยเราจะมาทำอะไรวันนี้เราจะมา หลังจาก part ที่แล้วเราทำหมู่บ้าน NPC ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะแต่ไม่รู้ว่า NPC อาจจะอยู่ได้อาจจะอยู่ไม่ได้ก็แล้วแต่เขานะเดี๋ยวถ้าอยู่ไม่ได้ผมจะไปศึกษาหาข้อมูลมาแต่นี่ไม่ได้ศึกษาอะไรคือแบบเล่นแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เลยนะเพราะว่าการเล่นแบบคนอื่นเขาอ่ะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะไม่ใช่เล่นแบบคนอื่นคือแบบไปดูมาแล้วแล้วก็ทำเงี้ย <laughs> คือแบบมันไม่ค่อยเซอร์ไพรส์ผมเท่าไหร่นะก็อย่างนี้แหละโอเคก็ไปทำรถรางแป๊บรถรางทำได้ปะไม่ได้โอเคก็กลับไปเอาเหล็กทำรถรางแป๊บนะจ๊ะเพราะว่าเราทำประมาณสัก5คัน5คัน5คันพอแล้วมั้ง ดูดิอยู่ไหนเฮ้ยรถรางหายไปไหนเนี่ย ไม่ใช่รถราง ไปหารถรางก่อนเผื่อเรามีรถรางในการใช้นะ รถรางมีอยู่คันนึง ทำไมแย่มุมมันเยอะจังวะ เราขอเก็บเอาทอสแถวนี้ก่อนเพราะว่าทอสตรงนู้นเราเยอะเกินไปละโอเคก็ รถรางไปไหนบดรถรางไปไหน รถรางจ้า นี่ไงอีกคันหนึ่งโอ้โหสองละมีสองละมีสองละรถรางหมด รถรางจ๋า คืออะรถรางก็มี2คันไปก่อนนะ <laughs> วันนี้เอาโอเคแล้วก็เอาเหล็กมาทำรถรางดีกว่าเผื่อแบบมีรถรางดีๆใช้ นี่ สักบาน2คันโอเคแล้วก็ทำเป็น รถรางแบบถ่านหินถ่านหินอยู่ไหนโอเคสัก คันหนึ่ง คันหนึ่งเป็นคันสุดท้ายนะเพราะว่าเราจะได้ใช้แล้วก็อย่าที่ขาดไม่ได้เลยคือ <laughs> ถ่านหินมี2อันละอันนี้เราก็มีแล้วโอ้โหไม่น่าเลยโอเคก็ ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราขอเก็บของให้ครบก่อนนะของเราต้องเก็บของไว้นะเพราะว่าเรายังไม่ต้องใช้อะตอนนี้ โอเคน่าจะพอแล้วมั้ง รางรถไฟนี่ผมก็ว่าน่าจะพอแล้วอะเก็บไว้ที่เดิมแล้วกันรางรถไฟ นี่รางรถไฟ <laughs> ทำไมต้องเก็บตรงนี้วะฮะแต่น้องก็ถามพี่ว่าทำไมต้องเก็บตรงนี้พี่มันไม่ใช่แร่นะอ๋อก็ ช่างมันเถอะ <laughs> คือก็ขี้เกียจไปทำนี่มันนะไปทำมันใหม่อย่างเงี้ยช่างมันเถอะโอเคก็ เราจะเสยไปก่อน3คนเดี๋ยวรางรถไฟโอ้โหเราต้องเอารางรถไฟมาก่อนนะเพราะว่า เดี๋ยว NPC มันจะอันเนี้ยมันจะเรื่องมากมันจะแบบ ต่อขึ้นยากอะไรอย่างงี้ไงเผื่อเอาไปเผื่อสักหน่อยแล้วกันสักหน่อย สัก ครึ่งหนึ่งโอเค17อันโอเคนะ มันจะได้พอดีโอ้โห ทันนี้แม่งแหลกจริงๆแหลกไกล <laughs> แหลกไกลนี่แหละไม่แหลกอะไรหรอก ก็อะช่างมันละกัน ก็โอ้โห คือเราทำอะไรของเราก็ไม่รู้ โอเคตีอ่ะต่อมาแล้วก็ ปั๊บปึ๊บปึ๊บจับเด เนี่ย ต่อเข้ามาแล้วก็ นายขึ้นไปเดี๋ยวโอ้โหอะไรนักหนาเนี่ย ตีตีตีแล้วก็ต้องต่อเข้าไปนะต่อเข้าไปให้เพื่อแบบ NPC จะได้นั่งเดี๋ยวตรงนี้ โอเค อะไรเนี่ยไม่ได้แลกโอ้โหเดี๋ยว ไม่จะแลกโอเคได้แล้วตัวหนึ่ง ตัวที่สองโอเคไป ไล่เลยชิวไปเลยโอเคตัวที่สาม เฮ้ยตัวที่สามเราหายเอ้า มันมี5ตัวโอ้โหอ๋อนี่โอ้โหมึงมาหมกอะไรอยู่ดิเนี่ยมึงทำอะไรกันเดี๋ยวฮะข่มขืนกันหรือไงโอเคก็ผลักไปทีละตัวนะอ่ะ ปั๊บปั๊บไปไปไปอย่าเรื่องมากนายเด โอเค วางปุ๊บไปเอาไปทางไปทางนี้แล้วโอ้ เราก็ต้องผลักมันไปให้มันไปทางรางรถไฟของเรานะอ่ะโอเคเราก็จะตีตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวแล้วก็ปิดทางให้มันไม่ให้มา เพราะว่าเดี๋ยวเขาหนีนะเดี๋ยว NPC เขาหนีนี่โอเคแล้วก็จะผลักไปเอา เฮ้ยไปดิกลับมาทำไมเนี่ย โอ้ กลับมาทำไม ไป โอ้ยเซ็งว่ะ โอเคไปอยู่นู่นละมึงอ่ะก็อ่ะทำตรงนี้ก่อนแล้วกันปั๊บแล้วก็ อันนี้มาใส่ จะใส่โวยโอเคใส่ เฮ้ย คือแบบมันวุ่นวายตรงนี้แหละคือผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ได้ช่างมันเถอะ ไปจะไปก็ไป ไปก็ไปชิว ไอ้นายสองตัวเนี่ยไปไหนข้างในเนี่ยโอ้โห ดูเห็นปะถ้าเราออกมาเนี่ยมันจะเพ่นพ่าน มันจะเพ่นพ่านเข้าไปใหญ่เลยจ้ะ วางไม่ได้อีกโอ้โห เดี๋ยวเราค่อยไปผลักฝั่งนู้นเอามาทำไมล่ะไป อ๋อ โอ้ วุ่นวายอ่ะวุ่นวอกวุ่นวาย เซ็ง เดี๋ยวจะหาอะไรผลักไปก่อนแป๊บนึง ไป ไป ชิว ไอ้นี่ก็ไปแล้วโอ้โหเดี๋ยวไอ้นี่ ไปผลักไปชนกันตายชนกันตายไปเนี่ย โอเคก็ผลักกันไป แต่ตรงนี้ผมว่า ให้มันดันไปก่อนดีกว่า ลองขับรถรางกับไอ้นี่นะกับเตาเผาเดโอเค ก็วางตรงนี้สักหนึ่งอันแล้วก็ เอาไม่ใช่ นี่ไป ไปเลยไปเลยชิวๆโอเคถอนนายอยู่นี่ อย่าเพิ่งไปไหน เดี๋ยวเราปิดก่อนปิดดิป่ะวะไม่แน่ใจอ่ะผมปิดดีกว่าเผื่อมันหนีนะเผื่อมันหนีเราจะจับมันยาก พวกนี้มันชอบไม่ชอบอยู่เฉยๆมันชอบดื้อโอเคก็ปิดไว้ก่อน ไปตามพวกนู้นไป โอ้โห ไป ไป ชิวไป ไปไป ไปหมด โอ้โหเรื่องมากพวกนายเนี่ยแม่ ไป ดูพวกนู้นไปตกไปหมดแล้วดีดีดีทำดีมาก ส่วนนายก็มาดิ ไม่ใช่อย่างงี้ เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร เอาตายแล้วหนึ่งโอ้โหชิบหายแล้วกู ชิบหายแล้วกูอะ ตายหนึ่งเฉยเลยเมื่อกี้ ช่างเขาไป <laughs> ตายสักหนึ่งก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง <laughs> แล้วก็ขออภัยจริงๆที่ NPC ตายแล้วก็เราก็ดูแลเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> เมื่อกี้มัน ตายเฉยเลย <laughs> โอ้โหจะตายง่ายอะไรขนาดนั้น โอเคเดี๋ยววิ่งไปตรงนี้นะ แล้วก็ต้องดูดีๆนะว่า ทางไปซอมบี้เรามันจะอันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเฮ้ยวิ่งไปผิดทางเฉยโอเค เนี่ยอยู่นี่อยู่นี่ดีมากนิสัยดีนะนายเนี่ย ไปขึ้นไป ขึ้นไปโอเคเอ้ยไม่ใช่ทางนี้ ไม่ใช่ทางนี้ไปทางโน้น ต่อมาคนคนนี้นายก็ต้องขึ้นเหมือนกันนะ ไป ไป โอเคแล้วก็เอานี้มาคราฟกับเตาเผาแป๊บ โอ้ดันไม่มีอีก ดันไม่มีอ่ะเราไม่มีไอ้ถ่านหินนะ <laughs> รู้สึกว่าจะตีทิ้งไปแล้วโอเคช่างมันแล้วกันเราก็ดันไปกันแล้วกันไปดันไปดันไปทีละหน่อยแล้วกันเนี่ยดันค่อยๆดันไปดีกว่า กินก่อนแป๊บนึงโอเคไปโอ้โหกลางคืนแป๊บเดียว ไปไปไปเดี๋ยวโหมันดันได้นะสามารถอ้าวอีกตัวนึงมันหายไปไหนอะ นี่ชนไปชนไปค่อยผลักกันดันกันไป โอเคโอ้โหตรง ไวมากบอกตรง ถึงแล้วถึงแล้วโอ้ยถึงยังถึงยังเอาขึ้นไปแล้วเฮ้ยไปดิ โอ้เดี๋ยวมันวิ่งกลับอ่ะ ไปดิชนไปเลยดีดีชนไป ปั๊บไปด้วยกันเลยเดี๋ยวมันป๊อปป๊อปป๊อเดี๋ยวมันป๊อปป๊อปป๊อเมื่อกี้ โอเคไม่เป็นไรนะ ดีดี เดี๋ยว เอาทำไมมันวิ่งไปนู่นเลยอะ ไหนไปไหนอะ อยู่โดนซอมบี้ฆ่าเดี๋ยววันนี้ แต่มันไปทำอะไรตรงนู้นน่ะคืองงมากเดี๋ยว แล้วทำไมซอมบี้เอ๊ะทำไมเอ็นบีอ๋อ อะไรของพวกมึงเนี่ยฮะอะไรของพวกมึง โอ้ เปิดปิดอะไรในบ้านอยู่นู่นเข้าไปบ้านนู่นไป บ้านอยู่นู่น มันเข้าไม่ได้โอ้โห นู่นบ้านอยู่นู่น ก็ให้มันปรับตัวไปนะเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขา เผื่อมันจะปรับตัวได้ไม่ได้ช่างมัน <laughs> ก็เสร็จสิ้นแล้วหมู่บ้านบีซี <laughs> ว่าเป็นซีแบบ สไตล์อะไรก็ไม่รู้เนี่ยตอนนี้ ไปทางอื่นบ้างโอ้โหมันเปิดทุกบานเลยเว้ย คือต้องแก้ยังไงว่ามันถึงเขาถึงจะไม่เนี่ยมันถึงจะไม่ เอ้ย ตรงนี้ผมว่าควรทำยังไงดีอะเนี่ยเขามา หมกกันอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงนี้มาบ้านก็มีเนี่ยบ้านเนี่ยมาบ้านมาเนี่ยมาบ้านบ้านบ้านมาเนี่ยบ้านเนี่ยมาเนี่ยบ้าน หัดใช้บ้านซะบ้างดิ เนี่ยตัวนี้อาจจะรู้ไอ้ตัวนี้อาจจะรู้เขาบ้านใช่ไหมเขาบ้านใช่ไหมเขาบ้านไหม ไอ้นี่ก็ไปเปิดปิดอะไรนักหนาโอ้โหไปเข้าบ้านได้เข้าบ้านไปเข้าบ้านเข้าบ้าน โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันเดี๋ยว ทำอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว ทำอะไรอ่ะ ไม่ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยมันทำไมมีหัวใจขึ้นน่ะ เฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวดูไปก่อนนะ ปิดเข้าไปนี่อ๋อไม่ใช่ คือทำยังไงเธอเขาถึงจะไม่ไปตรงนู้นวะเนี่ยตรงนั้นน่ะเออน่ะ อ้าวหายหัวใจอ้าวหัวใจยังไม่หายโอเคให้เขาแบบผสมพันธุ์กันไปใช่ป่าวะเขาจะทำอะไรไม่รู้อะแต่ช่างเขานะอ่ะแล้วก็ ออกไปแล้วกันให้ NPC ทำอะไรตามใจไปนะเออก็เราปลูกข้าวให้แล้วอ่ะเออ อยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่ โอเค เนี่ยอ๋อมันจะทำความเคยชินเองนะอ่ะช่างเขา โอเคดูดิโอ้โห อะไรนักหนาวะเสียง NPC เนี่ย เอ๊ แต่ตรงนี้เขาก็บอกรักกัน โอเคดีมากดีมากเออเปิดปิดไปโอ้โหมันมาก คือมันต้องทำยังไงวะ คือต้องทำยังไงเออแบบประตูเงี้ยเขาถึงจะไม่นี่ไว้เดี๋ยว อันนี้มันอะไรเดี๋ยวโอเค อ่ะเดี๋ยวผมว่าจะไปหาข้อมูลจากคนอื่นดูนะว่าเผื่อมันจะดีขึ้นนะโอเคก็ สำหรับตอนนี้เราก็เก็บผักไปก่อนนะเพราะว่าเราเป็นชาวสวนเราต้องเก็บผักอะ โอ้โหแครอทเราเยอะมากโอ้โหเดี๋ยวตีทำไมเนี่ย ตีทำไมเฮ้โอเค ต้องปักไว้นะเพราะว่าซอมบี้มันชอบเกิดตรงนี้อ่ะเนี่ยตรงเนี้ยมันชอบเกิดนะเออตรงมืดๆหน่อยเนี่ยเกิดเลยโอ้โหแบบเผลอไม่ได้เผลอปุ๊บเกิดปั๊บโอ้โหหน้าด้านมากบอกตรงหน้าด้านด้านมึนมากซอมบี้ โอเคแล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บตีเข้าไปตีเข้าไปเดเอาเยอะ เออโอ้โห คืออ้อยนี่ผมไม่รู้จะเก็บไปเพื่ออะไรแล้วเพราะว่ามันไร้ประโยชน์ละคือ เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว เราสามารถเอาสมุดไปทำนี่ได้ปะวะเดี๋ยว enchant อะไรสักอย่าง ทำสมุด enchant อะ เดี๋ยวเราจะลองดูนะ เดี๋ยวขอเก็บอ้อยสักหน่อยแล้วกัน เนี่ยอ้อยนี้เราเก็บง่ายนะเพราะว่าถ้าเราตีแค่นี้เราก็ได้ละเห็นปะเราไม่ต้องไปอะไรมากนี่เห็นไหม ตีเลยตีเลยเมื่อกี้ตีเลย เมื่อกี้ตีเลยไปหน่อยนึงโอเคปั๊บปั๊บปั๊บเดปั๊บเด เนี่ยโอเคขอลดเสียงแป๊บนึง โอเคลดเสียงแหละ ก็เบาลงงี้หน่อยเดี๋ยวโหหดหูเมื่อกี้ก็ว่าอยู่ทำไมเสียงดังลืมลดเสียงนะเมื่อคืนเปิดเพลงดังไปหน่อย <laughs> คือหูฟังผมมันดังมากไว้บอกตรง คือแบบเปิด100ปุ๊บคุณนึกว่าเปิดลำโพงเถอะก็มีน้องบอกว่าไม่มันเลยพี่ถ้าไม่พี่ไม่พูดคำหยาบโอ้โหก็แบบเฮ้ยเหมือนแบบมีกำลังใจขึ้นอ่ะในการทำอ่ะ ก็ขออภัยนะสำหรับคนที่ไม่ชอบคำหยาบของผมอ่ะ ก็มีคนเขาบอกอ่ะผมจะเลือกใครดีล่ะถ้ามีคนเขาบอกว่า พี่พูดคำหยาบเหมือนเดิมก็ดีอยู่แล้วอ่ะสนุกดี กูนี่ไปไม่ถูกเลยนะอ่ะโอเคก็ จะแบบประมาณว่าพูดคำหยาบบ้างแล้วก็ลดลงสักหน่อยแล้วกันนะโอเคประมาณนั้น เดี๋ยวผมว่าจะเอาสมุดมีไหม แต่ว่าหนังเราโอ้โหหนังเราก็เยอะใช้ได้แล้วนะเฮ้อ หนังเราหมดแล้วแหละ เอาอ้อยไว้นี่แล้วกัน แล้วก็แครอทนี่เรายังไม่ปลูกเลยนี่ อ๋อขอไปปลูกแครอทก่อนแล้วกัน โอ้โหรู้สึกว่างานเยอะมากแค่งานชาวสวนธรรมดาก็เยอะแล้วอ่ะ บอกตรง นี่อ่ะ ปลูกสลับเฉยโอเคก็ค่อยเดินแล้วกันนี่ปั๊บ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 เข้าไปก็จะเดินแบบเข้าวงในเอานะเพราะว่าถ้าเดินแบบนี้มันจะอาจจะดีกว่ามั้งผมว่าผมไม่รู้เหมือนกันอ่ะผมชอบเดินแบบนี้มากกว่าเห็นปะเราจะได้แบบตามเก็บอันที่หลังได้เห็นไหมแล้วก็เดินวงในทีนี้วงในทีน้อยทีน้อยทีเรื่อยเห็นปะไม่ต้องรีบนะเกิดมาเป็นชาวสวนเราต้องทำชีวิตได้ชิวๆเข้าไว้เพราะว่าชาวสวนแม่งสายชิวอยู่แล้ว นี่โอเค ปั๊บปั๊บ คือ <laughs> ผมก็ขี้เกียจปลูกก็แหละเพราะว่าบ้านเรามันมีเยอะแล้วคือแบบไม่ต้องเลี้ยงใครแล้วเนาะ เราเลี้ยงแค่เราคนเดียวก็พอแล้วคือง่ายๆนะ โอเคก็ปุ๊บปุ๊บใส่เข้าไป ดีน่าเอามาเยอะโอ้โห ไม่งั้นคือขนาดปลูกทีนี่ปลูกประมาณ120กว่าต้นเลยนะเว้ยดูเลยเห็นปะ คือมันเยอะใช้ได้แหละแล้วเราก็จะได้กำไรประมาณ <laughs> เดี๋ยวนับก่อนไม่กี่ต้นหรอกผมว่าประมาณ100ต้นหรอมั้ง ประมาณโอ้โหเกือบ200ต้นอ่ะ ก็ประมาณ200ต้นพอดีแหละเราจะได้กำไรนะอ่ะเราก็จะกำไรนี้ไปเก็บคือแครอทมันน่าจะไปทำซุปทำอะไรได้นะผมว่าเดี๋ยวดูแครอทมีเยอะมากเลยคือไม่อยากจะปลูกแล้วอ่ะ ดูดิว่าเรามีหนังสัตว์อะไรอีกไหมดูแถวนี้ก่อน หนังสัตว์เรารู้สึกว่าจะหมดแล้วนะใช่ไหม แล้วหนังสืออ่ะ หนังสือก็ไม่มีแล้วอ่ะรู้สึกว่าหนังสือเราจะหมดละ โอเคช่างมัน หนังสัตว์ได้จะไปหาจากไหนดีเนี่ยรู้สึกว่าฆ่าม้าเราจะได้หนังสัตว์มานะเดี๋ยวดูก่อนไปดู NPC ที่ว่ามันจะเป็นยังไงมันอยู่ได้ปะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะอยู่ได้ไหม NPC ข้าวเราเต็มแล้ว แต่ขี้เกียจปลูกว่ะเอาไว้ก่อนแล้วกัน ดูดิ NPC เราจะเป็นยังไงถ้าเราอย่าทำพยายามอย่าทำทางขึ้นนะเพราะว่าถ้าเราทำทางขึ้นปุ๊บอะ เดี๋ยว อยู่ไหนกันวะเนี่ย อ๋ออยู่เอาเก็บขนมปังให้กันอยู่ อยู่นี่2ตัว โอเค ดูดิ ไปไหนอีก2ตัวหายอ่ะเฮ้ย พวกนายไปไหนเนี่ย2ตัวหายไปไหน ก็หายป่ะเอาเฮ้ย ไม่ดีมั้งหายงี้หายงี้ไม่ดีมั้งบ้านหินก็ไม่มีเอา เฮ้ย เอาหาย2ตัวชิบหายแล้วกู ชิบหายแล้ว เอาหาย NPC หายครับผม มองตัว NPC หาย เฮ้ย ใช่แหละหายไปไหนเนี่ย เออว่ะมันหายอ่ะเขาทำไมถึงหายอ่ะ คือตายตัวหนึ่งหายตัวหนึ่งแหละโอ้โห เกิน ดูดิ ไม่มีเลยอ่ะ เซ็งว่ะ ไปเอาไปกินไป เอากินโชว์กินโชว์กินอย่างนี้นะกินอย่างนี้ โอเค ก็ให้เขาไปนะเพราะว่าเราไม่ต้องการ เดี๋ยวเอาเขาไปเอาเขาไปเยอะอ่ะ เฮ้ยมันหาย2ตัวNPC มันหายอ่ะ ตายแล้วทีนี้ เหลือ2ตัวสุดท้าย <laughs> คุณทำไงดีวะเนี่ย โอเคก็เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลจากที่อื่นแล้วกันโหไม่ไหวว่ะ คือทำเองแล้วมันแบบมันจะมั่วเนาะเหลืออยู่2ตัวสุดท้ายแล้วด้วยโอเคช่างเขา แล้วก็ไปหาทางดีกว่า ทำพวกนี้ คือหมู่บ้าน NPC นี่ผมต้องทำแบบนั้นเลยปะ หรือต้องทำไงไม่แน่ใจนะอ่ะ เฮ้ยเซ็งเซ็งเซ็ง โอเคบ้าน NPC ไว้แค่นี้ก่อนเราทำอะไรดีวะ ไปดูดิที่ผลิตซอมบี้เราอะผมว่ามันไม่น่าเอามาเท่าไหร่หรอกที่ผลิตซอมบี้อะ ดูโอ้โหแมงมุม แมงมุมมันเยอะจังวะ โอเคเดี๋ยวผมจะรื้อตรงนี้แหละ อันแน่โอ้โหไปต่ออะไรอยู่ข้างบนน้องไปทำอะไรอยู่ข้างบน คือตรงนี้มันไม่น่ามีหรอกอะ คือไม่อยากจะรื้อเท่าไหร่หรอก ผมว่าแต่ผมว่าจะทำเป็นโล่งๆไว้ก่อนนะเผื่อในอนาคตได้ทำอะไรนะเราจะได้ไม่ต้องมาต่อโอเค ปั๊บปั๊บ ช้าเหลือเกินขวานพี่ ขวานพี่ทำไมช้าอย่างงี้น้องเอ้ย เซ็งหน่อยนึงนะ ปั๊บ โอเคทำไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ก็ท้อนมาปัก คือมันไม่เหมาะสมกับตรงนี้เท่าไหร่นะนะปักเข้าไป ปักแล้วยังจะเกิดอีกก็เกินไปแล้วนะคือจะโหดเกินไปละถ้ายังจะเกิดอีกอ่ะ ก็สำหรับ part นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันใครที่ชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ มันหายไปไหนอ่ะ เอาเฮ้ย เอา เฮ้ย นายมีลูกเหรอ เอานายเป็นผู้หญิงเหรอ นายเป็นผู้หญิงเหรอ โอ้โห สุดยอด นะ เฮ้ย นายเป็นผู้หญิง เอาเป็นผู้หญิงเหรอ นึกว่าเป็นผู้ชายตั้งนาน โอ้โห แต่อีก2ตัวหายไปไหนก็ไม่รู้อะ ให้เขาอยู่นี่ไปแล้วกันอะ เราก็อย่าไปยุ่งมากโอเค ก็ มีลูกไว้ มีลูกไว้ โอเค สบายใจละ ถ้ามีลูกอย่างงี้ ไปละอะ เดี๋ยวขอปิดตรงนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตรงเนี้ย ทางขึ้น ทำทางขึ้นแป๊บนึง ตรงนี้ เดี๋ยว ตอนทางขึ้นก่อนนะ แป๊บนึง เดี๋ยวเผื่อเราขึ้นไม่ได้อะเนี่ยทำทางขึ้นก่อนเงี้ย ปุ๊บเรา ปุ๊บมาโดดปุ๊บ นี่ โอเค ปิดให้หมด ปิดให้หมด โอเค เลี้ยงลูกดีๆนะเว้ย เอาทำไม เอา อ๋อ อยู่นู่น โอ้โห ตกใจหมด นึกว่าหายอีกตัว แม่ อ๋อ โอเค มีบ้านอยู่ก็ดีละอะ แล้วก็ถึงจะหายตัวนึง แต่เราก็ดีใจนะที่เขามีลูก โอเค ก็ part นี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะ โอ้โห จะ part นี้จะจบตอนไหนนะ โอเค ก็บ๊ายบายสำหรับ part นี้แล้วกัน ขอบคุณที่รับชมนะครับ